สวัสดีครับน้องชายเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน
สวัสดีครับ
อันนี้น้ำหรือเหงื่อเนี่ย
เหงื่อครับ
<laughs> นึกว่าน้ำโอ้แสดงว่าซ้อมดีมากแสดงว่าเนื้อตัวดีมากนะครับซ้อมมาแบบเร่งๆมาเลยเนี่ยประมาณกี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์นะครับวันนี้วันอังคารใช่ไหม
ครับ
ต่อยวันอาทิตย์แล้วซ้อมจนถึงวันไหน
ก็พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็ทำน้ำหนักวันพฤหัส
ใช่ ทำวันศุกร์วันเสาร์ครับ
อ๋อเป็นไงเกินเยอะไหมตอนเนี้ยเกินประมาณกี่โล
ก็ 3 กิโลครับ
3 โลนี่ชิวๆเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็ถือว่าเวทนี้อยู่แล้ว ก็เป็นไงร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็90ครับได้
90อีก10วันอีก 10% ก็รอวันชก
ใช่ครับ
ใครปั้มซ้อมให้บ้างเมื่อกี้เห็นหลายคนเลย
มีซีอุยเดโชคาถาเพชร
ซีอุยด้วยเหรอ
เพชรมาวินด้วยครับ
พี่มาพี่ไม่เห็นซีอุยนะอ๋อวันก่อน
ครับ
อ๋อวันนี้ก็พัก
ครับผม
แต่ว่ามีหลายคนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เน้นอะไรเป็นพิเศษไฟนี้การฟิตซ้อม
ก็ เน้นเข่าเน้นหมัดครับไปสู้ทุกลูกครับ
เน้น สู้ทุกลูก
ครับ
เห็นบอกว่าเจอกับทับทิมทองมาแล้ว2 ครั้ง
2 ครั้งครับ
ไม่เคยชนะเขาเลยต่อยตอนไหนต่อยกันตอนไหน
ครับผม ตอน100 ปอนด์ครับสอง
100 ปอนด์2 ครั้งเลยเหรอที่ไหนบ้าง
ที่ลุมพินีทั้ง2 ครั้งเลยครับ
เอาเหรอไปแพ้เขาลูกไหนครับ
แพ้เขาจุกจิกอะไรเนี้ย
แพ้เหลี่ยมอย่างนี้เหรอ
ครับผม
แต่เขาตัวเล็กเนาะเขาตัวเล็กกว่าเราเนาะ
ตัวเล็กกว่า
คือเขามีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
ก็มีลูกถีบลูกจุกจิกอะไรแบบนี้ครับผม
จิกเหลี่ยมมวยอะไรเงี้ยมันชกยากไหมอย่างเงี้ยมันปวดหัวไหมครับ
ใช่ครับ ก็มันอยู่ที่จังหวะอะไร
หรอ
ครับ
อยู่ที่เราด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็คือเราก็ซ้อมให้หนักไว้ก่อนนะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปแก้เกมบนเวทีแล้วทีมงาน
ครับ
เทรนเนอร์เขาติวอะไรให้เราเป็นพิเศษไหมไฟนี้
ก็มีลูกแก้ลูกอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับ
อุบไปก่อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วไปปล่อยบนเวที
ใช่ครับ
ก็ค่อยไปดูบนเวทีอีกทีนะครับลูกพี่เราเสียหนึ่งว่าไงบ้าง
ก็ทำให้เต็มที่ครับผม
ชงอาชีพก็มีอยู่ละ
ก็มีอยู่แล้ว
เยอะไหมเยอะไหมบอกได้ไหม
ก็ไม่ยังไม่รู้ครับผม
ยังไม่รู้แต่มีเยอะแน่นอนเคยได้เยอะสุดเท่าไหร่
ใช่ครับ หนึ่งจากใครครับ
หมายถึงอาชีพรวมเลย
รวมๆครับประมาณ แสนได้120,000ครับ
120,000มาไฟนี้ก็มีโอกาสถ้าเกิดชนะใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
วันนี้วันอังคารใช่ไหมแต่วันอาทิตย์นะครับจริงๆแชมป์เส้นเนี่ย112 ปอนด์เนี่ยเราได้มาจากใคร
ได้จากเพชรนำโชคครับ
อ๋อเพชรนำโชค แล้วก็ยังไม่เคยป้องเลยเนาะ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อ๋อนี้ป้องครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ ต่อยช่อง7ช่วงหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ชนะเพชรนำโชคอะไรล่าสุด
ต่อยกี่ครั้ง
ต่อย ช่องเจ็ดสามครั้งนะ
ช่วงหลังต่อย ใครบ้าง
สามครั้ง ครั้งแรกต่อยครั้งแรกแพ้พลอยรุ่งเพชรครับชิงแชมป์102ครั้งสองก็ชนะยอดพยัคฆ์ครั้งสามก็ ชนะสายเล็ก
เพชรนำ
แล้วก็ครั้งที่สี่ก็ชนะ
โอ้
เพชรนำโชคครับ
สถิติดีนี่แสดงว่าต่อย4 ครั้งที่ช่อง7
ครับผม
แพ้1ชนะ3
ใช่ครับ
โอ้ไฟนี้เป็นไฟที่5ที่ได้ชกช่อง7
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลย
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้ซ้อมเสร็จแล้ว
ครับผมเสร็จแล้ว
ก็ซ้อมประมาณกี่โมง
ก็เริ่มซ้อมบ่าย 2 ครึ่งครับ
บ่าย 3 ถึงประมาณ6 โมงเสร็จๆก็ประมาณนี้
ครับผม ครับ
นะครับอ่ะก็อีกประมาณ 4-5 วันฝากแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้อง FC ค่ายมวยสิงห์มาวินและ FC เพชรบ้านไร่ครับไฟนี้ก็ไปสู้เต็มที่ครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
ฝากอะไรถึง ทับทิมทองหน่อยไหม
ก็เตรียมตัวมาดีครับ แชมป์นี้ก็ผมห่วงครับ
เพราะว่าไฟก่อนเขาบอกว่าเรากลัวที่ถอนไปยืนยันหน่อยว่าเราป่วยจริง
ก็ป่วยจริงครับ
ไฟนี้ไม่มีถอนละ
ไม่มีครับ
เจอกันที่ช่อง 7
เจอกันแน่ครับผม
โอเคขอบคุณครับครับผมครับผม